น้อยที่สุดผมอยู่วัดตั้งแต่2 ขวบอาชีพหลักผมคือล้างขี้หมาขี้แมวใหม่ๆก็เฮ้ยล้างขี้หมาขี้แมวเอาน้ำสาดโครมกะว่าสาดทีเดียวแล้วมันหายไปเลยโอ้โหพอสาดโครมกระจายเต็มเลยทีนี้ยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยสุดท้ายต้องใช้อะไรกับมะพร้าวไปหยิบแล้วก็เอาไปโยนทิ้งทีนี้กับมะพร้าวระวังมือเรากับจมูกมันใกล้กันนิดเดียวเพราะนั้นมันเหม็นมันทุกข์ทรมานมากผมมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมงานที่ผมทำเนี่ยทำไมมันถึงไร้ค่าไร้เกียรติทำไมมันถึงกระจอกอย่างนี้มีความรู้สึกว่าตัวกูเองทำไมไร้ค่าอย่างนี้อยากทำให้ตัวเองมีค่าอยากตัวเองให้ทำให้ตัวเองมีคุณค่าเพราะกินข้าวเสร็จก็เอาชามไปล้างที่ริมแม่น้ำนะฮะวัดมันอยู่ติดกับคลองก็เอาชามไปล้างริมคลองทุกวันที่ล้างชามเนี่ยเครื่องบินมันจะบินผ่านหัวมาทุกวันแล้วก็แหงนมองเครื่องบินไม่ใช่หมาเห็นเครื่องบินนะแต่เป็นเด็กวัดแหงนมองเครื่องบินเราก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ยบนเครื่องบินเนี่ยใครที่ได้ทำงานเครื่องบินมันคงสูงมากเลยมันคงเป็นงานที่มีเกียรติมากเพราะนั้นคนที่จะได้ทำงานบนเครื่องบินได้นะมันจะต้องเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยคือเป็นคนที่มีคุณค่าเป็นคนที่มีเกียรติเราก็เลยมีความรู้สึกว่า กูจะต้องทำงานบนเครื่องบินให้ได้ไม่อยากล้างขี้หมาขี้แมวแล้วอยากทำงานสูงๆอยากทำงานมีเกียรติพออยากทำงานสูงๆอยากทำงานมีเกียรติก็คือเป้าหมายข้อที่2บอกกูจะต้องทำงานบนเครื่องบินให้ได้ตั้งเป้าหมายว่า ผมได้ข้อที่3นะฮะเด็กวัดเนี่ย สมัยก่อนผมไม่รู้นะว่าเด็กวัดเนี่ยต้องอาบน้ำผมอยู่วัด10 กว่าปีไม่เคยอาบน้ำนะฮะไม่รู้ว่าเขาจะต้องอาบน้ำกันอะไรกันแต่ว่าก็ใช้วิธีโดดน้ำเล่นน้ำอะไรแต่อะไรเงี้ยเสื้อผ้าไม่เคยซักเพราะฉะนั้นเด็กวัดจะสกปรกมากหิดเต็มมือนะหิดกากเกลื่อนอะไรก็แล้วแต่เรื่องโรคผิวหนังเนี่ยเต็มหมดง่ามขานี่เต็มเดินต้องทางขาเดินแสบมากเพราะฉะนั้นจะสกปรกมากนะฮะเป็นโรคสารพัดโรคแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเด็กวัดพอมันอดอยากยากจนมากๆแล้วก็เด็กวัดเนี่ยมันจะไม่มีผู้ปกครองอบรมสั่งสอนนะฮะพระสมัยก่อนจะไม่เหมือนปัจจุบันพระปัจจุบันมีการศึกษาก็จะรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรพระสมัยก่อนก็ เป็นชาวบ้านอยู่กับบ้านนะฮะไม่มีการศึกษาพอมาบวชแล้วก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายก็ไม่ได้อบรมสั่งสอนเด็กเด็กวัดมันเยอะด้วยก็วิ่งเล่นกันเพราะฉะนั้นเด็กพวกนี้ก็จะไม่รู้เรื่อง ระเบียบวินัยก็จะไม่รู้เรื่อง สังคมเพราะฉะนั้นเวลาอดอยากมากๆหิวเนี่ยเวลาไปบ้านใครเห็นอาหารใครวางอยู่เห็นขนมเห็นอาหารก็ไปหยิบกินนึกว่าทำได้เหมือนกับที่อยู่ที่วัดเพราะฉะนั้นชาวบ้านเขามีความรู้สึกว่าไอ้พวกนี้มันจะขี้ลักขี้ขโมยเขาก็จะไม่ให้เข้าบ้าน นะ สังคมรังเกียจเวลาเราเข้าไปใต้ถุนบ้านใครเนี่ยชาวบ้านเขาจะไล่เฮ้ยไอ้พวกเด็กวัดมาแล้วไล่มันออกไปไล่มันออกไปเร็วอย่าให้มันเข้ามาเพราะอะไรกลัวเอานิสัยเร็วๆไปติดลูกเขากลัวเอาโรคต่างๆไปติดลูกเขากลัวไปลักขโมยในบ้านเขาก็จะไล่เด็กวัดออกเพราะฉะนั้นผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเดินเข้าไปใต้ถุนบ้านใครเนี่ยเขาไล่เรายิ่งกว่าหมูกับหมาเด็กวัดนี่มีค่าน้อยกว่าหมาตัวนึงอีกหมาตัวนึงเดินเข้าไปใต้ถุนบ้านเขายังไม่ไล่เลยแต่เด็กวัดเข้าไปเนี่ยเขาไล่โอ้โหรังเกียจมากผมมีความรังเกียจมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราถึงไร้ค่าอย่างนี้ อยากทำตัวให้คนสนใจอยากทำตัวให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยเป็นคนสำคัญตอนนั้นนึกไม่ออกว่าจะทำยังไงนะฮะเขามองว่าเราไร้ค่าเราเป็นคนที่ ไม่มีคุณค่าอะไรเลยอยากทำตัวให้คนเห็นว่าเราเนี่ยสำคัญตอนนั้นก็เลยตั้งเป้าหมายข้อที่3ว่ากูจะต้องพูดภาษาอังกฤษให้ได้หลายคนก็มานั่งงงเอ้ยมันเกี่ยวอะไรว่าพูดภาษาอังกฤษได้กับคนสนใจก็ตั้งใจว่าตอนนั้นสุพรรณเนี่ยมันด้อยพัฒนามากใช่ไหมแล้วคนสุพรรณ ไม่เคยเห็นอะไรที่มันทันสมัยขนาดรถมอไซค์เข้าไปยังวิ่งตามกันทั้งหมู่บ้านเลยผมก็กะว่าพอเรียนภาษาอังกฤษกะว่าไปเรียนเมืองนอกนะเรียนอเมริกาพอเรียนจบมาแล้วเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้ก็จะเอาฝรั่งมาเที่ยวที่สุพรรณ นะฮะทีนี้ในขณะที่ทำบุญบนศาลาเนี่ยคน 300-400 คนกำลังทำบุญกันเราพาฝรั่งมาขนาดมอไซค์ยังไม่เคยเห็นเลยเพราะนั้นพอเห็นฝรั่งเนี่ยก็จะมาล้อมฝรั่งกันเต็มหมดใช่ป่ะพอมาล้อมฝรั่งกันเต็มหมดไม่มีใครสามารถพูดภาษาอังกฤษได้เลยมีเราคนเดียวที่พูดภาษาอังกฤษได้เราเดินเข้าไปคุยกับฝรั่งคนเดียวโอ้โหคนทั้งศาลาจะหันมามองเลยเฮ้ยไอ้นี่มันลูกเต้าเหล่าใครวะทำไมมันเก่งอย่างนี้คนทั้งอำเภอพูดภาษาอังกฤษไม่ได้มีไอ้นี่พูดได้อยู่คนเดียวโอ้โหมันเก่งมากน่าเอามาทำลูกเขยเว้ย ตอนนั้นเราคิดอย่างนั้นอยากเป็นคนสำคัญแต่ไม่รู้จะทำไงก็คิดว่าเราจะหาอะไรที่คนที่สุพรรณทำไม่ได้แล้วเราจะทำเราก็จะกลายเป็นคนสำคัญ นะฮะเราพูดได้คนเดียวคนให้ความสนใจเห็นเราเป็นคนสำคัญปมด้อยข้อที่4ครับ พระที่กรุงเทพเนี่ยเวลามาบวชเนี่ยเขาก็จะเอา magazine ติดมาด้วยนะฮะเป็น magazine ผมก็ไปเปิด magazine อ่านเพราะไม่เคยเห็นพอเปิด magazine ปุ๊บเนี่ยก็จะไปเจอภาพนี้ผมก็ถามหลวงพี่หลวงพี่นี่คือภาพอะไรโอ้โหมันสวยมากเลยมันเหมือนสวรรค์พระถามว่าเคยเห็นสวรรค์เคยเห็นที่ไหนบอกที่ผนังโบสถ์เนี่ยผนังที่สวรรค์ที่ผนังโบสถ์เนี่ยมันสวยอย่างเงี้ย ก็ถามหลวงพี่หลวงพี่นี่มันที่ไหนเขาบอกเป็นหอไอเฟลประดับไฟผมไม่เข้าใจว่าหอไอเฟลประดับไฟคืออะไรเพราะตอนนั้นเนี่ยเด็กไม่เคยเห็นไฟฟ้าเลยตอนนั้นผมอายุสัก11 12ละ11 12ไม่เคยเห็นไฟฟ้าเลยไม่รู้จักว่าไฟฟ้าคืออะไรเคยเห็นเทียนกับตะเกียงไม่เห็นไฟฟ้าเขาโอ้โหมันสวยมากมันเหมือนของวิเศษเลยถามหลวงพี่หลวงพี่นี่อะไรเนี่ยหลวงพี่บอกนี่คือหอไอเฟลถามว่าหอไอเฟลคืออะไร หลวงพี่ก็งงไม่รู้จะตอบไงนี่คือประเทศฝรั่งเศสประเทศฝรั่งเศสคืออะไร